อันนี้ส้มอะไรคะเนี่ย
สายน้ำผึ้งครับ
เปรี้ยวไหม
ยังไม่ได้ชิมนะแต่ปกติมันจะไม่เปรี้ยวนะ
แต่มันลูกเขียวๆอ่ะ
ใช่ครับลองชิมดูเลยครับ แต่หน้านี้มันเขียว
เพราะปกติหน้านี้มันเขียวเหรอ
ใช่ครับถ้าเกิดหน้าหนาวอากาศเย็นอ่ะ
รู้ไหม มันจะเหลือง
มันจะแดงมันจะเหลือง
ถุงละ35 บาทกระท้อน ไม่แบ่งใช่ไหม
ไหนครับ
เนี่ยไม่แบ่งเหรอ
ไม่ครับ
ไม่แบบว่าจะเอานี่ด้วยไงเพราะมันกิน
ไม่มันยังมีอยู่ในตะกร้าเนี่ยครับ
มันนิ่มไหม เหมือนกันหมดแหละเนาะ กลัวเปรี้ยวอ่ะ
ชิมได้ครับลองชิมก่อนเลยถ้าเปรี้ยวก็ไม่ต้องเอาไปไม่เป็นไร
ไม่มีมือ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นไรเหรอ อันเดียวแว่นเดียวแว่นเดียว หวาน
ลูกเอาเขียวๆนะ
ของเราโลนึง
ได้ครับ
หวานแต่ว่ามันไม่อมเปรี้ยวอมหวานอ่ะ
ใช่มันไม่อมเปรี้ยวเลยอากาศยิ่งร้อนมันยิ่งหวานครับ
ไม่เดี๋ยวเอาอันนั้นอย่างเดียวดีกว่า
ได้ครับ
แป๊บนึง ตอนเย็นนี้คนเยอะๆเนาะตลาดเนาะ อันนี้ใช่ร้านเดียวกับตรงโน้นไหมอ่ะ
ไหน
ข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับร้านเจนุชอ่ะ
เออร้านเดียวกันเหรอหรือว่าแยกออกมา
ใช่
อ๋อ
นี่ร้านน้องนี่ร้านพี่
อ๋อ